ยังเป็นประเด็นดราม่าต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับประเด็นนักแสดงหนุ่มซีรีส์วายชื่อดังบิวจักรพันธ์พุทธาหลังถูกสาวที่อ้างว่าเป็นอดีตคนรักออกมาแฉยับถึงพฤติกรรมว่าถูกนักแสดงหนุ่มทำร้ายร่างกายคบซ้อนกลางทวิตเตอร์ทำให้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ และตลอดทั้งวันแฮชแท็กเกี่ยวกับนักแสดงหนุ่มก็โผล่ออกมาเรื่อยๆจนล่าสุดแฮชแท็กก็ออกมาอีกกับแฮชแท็ก ยี่สิบแปด บิว ยู บี โอ ซี จบโดยแฮชแท็กนี้เกิดขึ้นภายหลังจากที่ค่าย Be On Cloud ออกแถลงการฉบับที่สอง โดยระบุว่าประเด็นที่เกิดขึ้นทำให้แฟนคลับและสาธารณชนเกิดความกังวลและไม่สบายใจเป็นอย่างมาก ทางบริษัท Be On Cloud จำกัดจึงขอเรียนให้ทราบว่าในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ ทางบริษัทจะนำตัวบิวจักรพันธ์และปอยพัชยมน รวมถึงตัวแทนของบริษัท Be On Cloud จำกัดจะเข้าร่วมการพูดคุยและจะมีการแถลงข้อเท็จจริงต่างๆในครั้งนี้ ซึ่งจะจัดขึ้นในเวลา สิบสี่นาฬิกา และแน่นอนว่าแถลงการฉบับที่สองนี้เองก็สร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากของบรรดาชาวเน็ต โดยมองว่าเหตุใดทางค่ายยังเลือกที่จะอุ้มบิวจักรพันธ์เอาไว้ ถึงขั้นเข้าไปใน ไอ จี ส่วนตัวของปอนกฤษดาวิทยาขจรเดช บิ๊กบอสของค่าย Be On Cloud โดยมีการถามถึงเหตุผลมากมายอาทิคุณปอน ตอนนี้สิ่งที่คุณทำเหมือนคุณให้โอกาสผู้ทำร้าย มีที่ยืนในสังคมเลยนะคะ เรื่องเร่งด่วนขนาดนี้แต่คุณให้เวลาเขานานมาก แล้วคิดดีแล้วใช่ไหมคะ ที่ให้เหยื่อมาอยู่ต่อหน้าผู้ทำร้าย การมีอยู่ของเขามันทำให้เหยื่อยอมจำนนต่อเขานะ ตอนนี้ไม่ว่าทางไหน สิ่งที่คุณควรทำคือเอาบิวออก ถ้าคุณยังเก็บไว้ สังคมไม่มีที่ให้นักแสดงคนอื่นแล้วค่ะเพราะซวยไปหมดกับการเก็บผู้ทำร้ายไว้ในค่าย ซึ่งทางด้านของปอนกฤษดาก็ตอบกลับทันทีโดยระบุว่าอย่าเพิ่งคิดไปเองครับ ทั้งสองฝ่ายยินดีที่จะทำสิ่งนี้ ผมให้โอกาสเขาได้พูดความจริงต่อสังคม เพราะเรื่องนี้มีผลต่อสังคมครับ ผมเชื่อว่าสังคมจะได้อะไรจากเรื่องนี้ ขณะเดียวกันชาวเน็ตก็ถามต่ออีกว่าถ้าเขาทำร้ายแฟนจริง อย่าให้เขาอยู่ในค่ายต่อนะคะ ทำใจไม่ไหวที่จะเห็นคนคนนี้แล้วถึงแม้เป็นแฟนคลับนักแสดงท่านอื่น แต่คงไม่ support ต่อแล้ว หรือจะเป็น คือพี่ปอนต้องให้โอกาสคนแบบนี้อีกกี่ครั้ง พี่ปอนบอกว่าอยากให้ทุกคนเจอความรักที่ดีและเหมาะสม แล้วพี่ปอนคิดหรอว่าการตบตีคนรัก คือความรักที่ดีและเหมาะสม เราไม่เห็นประโยชน์ที่พี่ปอนจะเก็บบิว และให้โอกาสบิวต่อไปแล้วค่ะ ตอนนี้บิวต้องออกจากวงการนี้เพื่อชดใช้ความเสียหายทั้งหมดที่ก่อกับบริษัท คนรอบข้าง แฟนคลับ แล้วไปรับผิดชอบตามกฎหมายค่ะ หรือแม้กระทั่งถึงขั้นถ้าบริษัทยังอุ้มบิวอยู่ ทางแฟนคลับจะเลิก support โดยมีการระบุว่า บิวอยู่เราไปค่ะ ถ้าค่ายยังให้โอกาสคนที่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงอยู่ต่อ คงทำใจ support ค่ายไม่ได้จริงๆ เพราะเราจะถือว่าคนในองค์กรคงไม่ต่างกัน สังคมจะตีตาค่ายไปในทิศทางไหนก็ลองดูนะคะ วงเล็บ อย่าลืมทุกการกระทำมีผลที่จะตามมาเสมอ เอาเป็นว่าต้องรอติดตามดูว่า ยี่สิบแปด มกราคมนี้ ทางด้านของบิวจักรพันธ์จะตอบคำถามสื่อและคนไทยอย่างไร ทำร้ายผู้หญิงจริงไหม และงานนี้จะมีน้ำตาหรือไม่ ต้องติดตามกัน
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ